สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กระผมอดิศรเพียงเกตพร้อมด้วย วิสาคันทัพ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลาย เข้าสู่รายการ ตรงไป ตรงมา ประจำเช้าวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2556 ยินดีต้อนรับคุณวิสาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกๆวันพุธและวันพฤหัสบดี คุณวิสาคันทัพมารับหน้าที่ในรายการตรงไปตรงมา
ครับผม
วันนี้มีอะไรเสนอสนองท่านผู้ชมครับ เตรียมการมา1 สัปดาห์พบกัน1 ครั้ง
วันนี้ก็ มีเรื่องราวที่เป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์กันในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องจำนำข้าว
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ การคืนตำแหน่ง สภาความมั่นคงแห่งชาติให้กับคุณถวิล เปลี่ยนศรี
อ๋อครับ
สองประเด็นนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน ผมสดับตรับฟัง บรรดาสื่อสารมวลชน ก็เหมือนเดิมนะครับท่าน คือมีฝากฝั่งที่ สนับสนุนรัฐบาล และก็มีฝากฝั่งที่ โจมตีคัดค้าน
ครับ
เป็นปกติ แต่ว่าเมื่อดูเหตุผลแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ จะต้องนำมาพินิจพิจารณาในเรื่องของการบริหารจัดการเหมือนกัน เพราะว่า คนที่ไม่เห็นด้วยนั้นน่ะเขาจะพูดในปัญหาว่าเขาไม่รู้ตัวเลข ว่าขาดทุนการจำนำข้าวนี่ขาดทุนเท่าไหร่ ตัวเลขที่ไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้เขาอยากฟังจากฝ่ายรัฐบาลชี้แจง เพราะว่ามันมีตัวเลขมาจากมูดี้ ก็เป็นตัวเลขที่สูง มากนะครับที่บอกว่าขาดทุนสูงถึง 260,000 ล้านบาท มูดี้นะฮะ ซึ่งคอลัมนิสต์ใหญ่ทั้งสองคนในหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นี่ ท่านหนึ่งนี่ มีทัศนะ ในเรื่องนี้คือท่านศรีอินทปันตี
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็มีความคิดในเรื่องนี้เขียนถึงเรื่อง การปลดปล่อยชาวนาเนี่ยนะคือท่านพญาไม้เราเนี่ย
ครับ
ลองฟังความคิดเห็นดูสักหน่อย
คือก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผมคิดว่าเรื่องการจำนำข้าวเนี่ย เขาบอกว่าขาดทุนคือกำไรนะ
ครับขาดทุนคือ กำไร
Our loss is our gain
ขาดทุนคือกำไร
ครับ Our loss is our gain ซึ่ง
สูญเสียไปก็จะได้รับ
ในหลวง คือในหลวงพระองค์ท่านพระราชทาน
สูญเสียไปเพื่อที่จะรับ มา
Our loss is our gain คือขาดทุนคือกำไร เศรษฐกิจฐานะของ พี่น้องประชาชนที่มีอาชีพเป็นชาวนาเป็นกระดูกสันหลัง
ครับ
ที่เรายกย่องกันมาเนี่ย เมื่อมีรายได้ดี ขาดทุนที่ฝ่ายรัฐบาลก็ไปตกกำไรอยู่ที่นั่นเพราะเงินก็ต้องหมุนเวียนไง คราวนี้ทางฝากฝั่งของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยรัฐบาลก็คือเจ้าเก่าแหละ คือในสมัยเขาเป็นรัฐบาลเขาก็จำนำเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ขาดทุนเหมือนกัน แต่เขาไม่ปริปาก
เขาประกัน
ไม่เขาก็มีส่วนในการจำนำเหมือนกันแทรกในการประกัน เพราะนั้นการ พูดจาเรื่องจำนำข้าวต้องเอาหลักซะก่อนว่า
ครับ
ชาวนานี้ได้ประโยชน์ นะครับ แล้วก็โครงการนี้จะ ดำเนินการต่อไปอย่างเด็ดเดี่ยวนะ
ครับดำเนินการต่อ
ถ้าชาวบ้านมีเงินมีทองแล้วมันจะเป็นหนักศีรษะใคร
ครับ
ครับเชิญเลยครับ
คือทาง คอลัมนิสต์ พี่ศรีอินทปันตีเรานี่ ก็บอกว่านโยบายนี้เนี่ย จะต้องมีการขาดทุน เพราะว่าเป็นนโยบายช่วยเหลือชาวนา มิใช่เรื่องการแสวงหากำไร อันนี้พูดขึ้นมาก็ชัดเลยนะ ว่าการทำเรื่องจำนำข้าวเนี่ย เป็นนโยบายที่รัฐบาลพร้อมจะขาดทุนอยู่แล้ว เป็นนโยบายที่จะช่วยเหลือชาวนาไม่ใช่เรื่องการแสวงหากำไร เพราะฉะนั้นปี11เนี่ย ก็จะรับจำนำประมาณ10ล้านตัน นะฮะ10ล้านตันหากสมมุติว่าขาดทุนตันละ 5,000 บาท นี่สมมุตินะครับมันก็จะขาดทุน 50,000 ล้านบาท ไม่มีทางที่จะขาดทุนมากมายถึง 260,000 ล้านบาทได้
ตัวเลขยังไม่ถึงครับ
<laughs>
คือประชาธิปัตย์เขาก็ยกตัวเลขมาแต่ว่าตัวเลขถึงที่สุดมันไม่ถึง
ครับ
ครับ
ทีนี้มูดี้นี่ได้แถลงภายหลังนะครับว่าปัญหาการจำนำข้าวนี่ จะไม่กระทบต่อเครดิตของประเทศไทย <coughs> เป็นการชี้แจงภายหลังจากที่พบว่า ตัวเลขของฝ่ายปิดบัญชีที่มีรองปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานเป็นตัวเลขที่มีความคลาดเคลื่อนอย่างมากนี่ไง ตัวเลขที่ว่า มีความคลาดเคลื่อนอย่างมาก แต่เรื่องนี้จะมีความกระจ่างขึ้นมาแต่สิ่งที่ไม่กระจ่างก็คือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่จะต้องเป็นคนเอาข้อมูลมา ที่แท้จริงมาเปิดเผย ให้ประชาชนได้รับรู้ อันนี้เป็นทัศนะของคุณศรีอินทปันตี
แน่นอนรัฐะก็ต้องเปิดเผยเพราะระบอบประชาธิปไตยนั้นโปร่งใสนะ
ครับ ครับ
ก็อีกไม่นานแล้วครับคงจะได้ตัวเลขกันมา แต่ว่าหลักการที่ผมพูดนี่คือหลักการ our loss is our gain หลักการในการจำนำข้าวเป็นหลักการที่ประชาชนชาวนาได้ประโยชน์อย่างยิ่ง
ครับ แต่ทีนี้ท่านพญาไม้หรือพี่ประเด็จเรานี่ เขียนเป็นตอนเลยนะนี่เป็นตอนแรกนะคือใช้หัวเรื่องบอกว่าปลดปล่อยชาวนาอันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าระหว่างการช่วย รับจำนำข้าวจากชาวนาเนี่ย กับการรับประกันราคาข้าวเนี่ย อันไหนจะถูกต้องมากกว่ากัน ก็ต้องถามทีละประเด็น ประกันราคาข้าว ประกันราคาข้าวนี่ของประชาธิปัตย์นะ ที่ทำมา รัฐบาลก็ขาดอำนาจในการบริหารจัดการ ไม่สามารถทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นหรือต่ำลงได้เพราะกลไกการตลาดยังอยู่ในกำมือของพ่อค้าข้าว และนายธนาคารที่ผูกขาดสร้างกำไรจากการค้าข้าวมาตลอดเวลาหลายสิบปี ดังนั้นประเทศจะต้องสูญเสียแต่เพียงอย่างเดียวไม่มีโอกาสทำกำไรในขณะที่ชาวนาคนปลูกข้าวก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกับรัฐบาลคือข้าวจะมีราคาต่ำในระหว่างอยู่ในมือชาวนา แล้วข้าวก็จะแพงขึ้นเมื่อพ้นไปจากมือชาวนา เพราะชาวนาปลูกข้าวเป็นแต่ขายข้าวเองไม่ได้จะสีเองก็ไม่ได้จะเก็บไว้ก็ไม่ได้ คนรวยรายแรกคือ นายธนาคารใหญ่ครับ พวกนี้ก็จะกลายเป็นผู้กำหนดราคาข้าวตั้งแต่ยังเป็นต้นเขียวอยู่ในนาที่เขาว่าตกเขียว เมื่อก่อนได้ยินใช่ไหม
ครับ
เกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานา
พวกนี้ทำนาไม่เป็น ไม่เคยทำนาแต่กำหนดตั้งแต่เบื้องต้น
ไม่เคยทำ และได้มากที่สุด
ครับ
จนกลายมาเป็นข้าวพร้อมหุงนี่การจำนำข้าวโดยกำหนดราคาไว้ล่วงหน้าชาวนาก็จะรู้เลยเบื้องต้นว่าราคาข้าวในมือเขาจะมีราคาเท่าไหร่เมื่อปลูกเสร็จ นี่จำนำข้าวนะ นโยบายของรัฐบาลนี้จำนำข้าวเนี่ยชาวนาจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าข้าวในมือเขาจะมีราคาเท่าไหร่เมื่อปลูกเสร็จ ชาวนาก็จะวางแผนการเพาะปลูกและกำหนดจำนวนของข้าวที่เพาะปลูกได้ตามกำลังความสามารถของเขา รวมทั้งการลงทุนเพื่อ ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น รัฐบาลสามารถปรับปรุงและควบคุมราคาในตลาดโลกได้ จากการควบคุมการส่งออกราคาสามารถเจรจากับชาติปลูกข้าวทั้งหลายได้เพื่อทำให้เกิดการตลาดของผู้ขาย แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในทันที หรือในขวบปีของการเป็นรัฐบาล อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้ว่าเกิดขึ้นทันทีนะ
ครับ
ในขวบปีของรัฐบาลนี่แน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้ย่อมได้รับการต่อต้านจากใคร มาเฟีย ที่ครอบครองและควบคุมตลาดข้าว
ครับ
และเป็นเจ้าชีวิตของชาวนา พวกนี้ครอบครองตลาดตลอดเวลาและเป็นมาเฟียใหญ่ที่ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าชีวิตของชาวนา ไปดูกันก็ได้ว่าเงินกู้ในกิจการซื้อขายข้าวของประเทศไทยใช้เงินจากธนาคารแห่งใดนี่ ผมไม่รู้นะ ซื้อขายข้าวธนาคารไหนไหนนะครับนี่เขาเขียนเป็น question mark มานี่ ใช้เงินจากธนาคารแห่งใดและที่น่าอดสูใจยิ่งกว่าก็คือถึงวันนี้นายเก่าเจ้าของธนาคารได้ให้ต่างชาติมาเป็นผู้ได้ประโยชน์ นี่ ก็อยู่ในกลุ่มมาเฟียนะครับธนาคาร คงต้องว่ากันอีกกับสงครามเพื่อปลดปล่อยชาวนานี้พญาไม้ใช้คำว่าเป็นสงครามเพื่อปลดปล่อยชาวนา อันนี้มองทัศนะแบบเข้าใจ
คือ มีนายทุนผูกขา
ครับ
ดการค้าการเริ่มต้นของคำว่าข้าวเนี่ย ไม่ใช่มือชาวนา
ครับ
ชาวนาผลิตแล้วก็ขายไม่เป็นไอ้พวกขายเป็นเนี่ยเอาเปรียบเลยนี่มีมานานแล้ว
ครับ
แล้วผมทายเลยนะ พี่เผด็จหรือพี่พญาไม้เนี่ยเขาจะเขียนว่าการจำนำราคาข้าวเนี่ยจะทลายพวกทุนผูกขาดพวกนี้ไง
ทลายประการ
ปราการเลย <laughs> น่าติดตามนะ
ครับ
มีกี่ตอนไม่รู้ครับ
ไม่ทราบวงเล็บหนึ่งไว้ก่อน
ยังไม่ทราบ วงเล็บหนึ่งไว้ก่อน
แต่ว่าเล่มต่อไปก็ต้องสองละ
บางกอกทูเดย์ใช่ไหม
ครับบางกอกทูเดย์
นี่ผมยังไม่ได้ส่งต้นฉบับเลย <laughs> ครับผมครับผมครับ
เขาทวงมาแล้วนะ <laughs> ทีนี้ต่อเนื่องมาอีกก็คือว่าชาวนานี่ คนที่เป็นชาวนาจริงๆนะ เขาไม่มีการออกมาโจมตีนโยบายนี้นะเขาสนับสนุนนโยบายนี้นะแล้วบอกว่าให้ทำต่อนะ โดยเฉพาะตัวแทนชาวนาที่เป็นนายกสมาคมชาวนาไทยคือคุณประสิทธิ์บุญเฉยเนี่ย
ครับ
เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า ปรับราคาจำนำข้าวตันละ 15,000 บาทลงก็ได้หมายความว่าถ้า 15,000 มันขาดทุนมากเนี่ยรัฐบาลก็สามารถปรับราคาจำนำข้าวเนี่ยลงมาเป็นตันละ 12,000 ก็ได้ หรือ 10,000 ก็ได้ราคานี้ชาวนาก็ยังไม่ขาดทุน
ครับ
รัฐบาลไม่รับจำนำข้าวทั้งหมดก็ได้เขาชี้ทางออกแต่ขอให้รับจำนำข้าวชาวนารายละไม่เกิน25 ตัน ลดภาระการขาดทุนของรัฐบาลได้ถ้าทำอย่างนี้ แต่ว่ายืนยันให้ทำต่อนโยบายนี้ต้องทำต่อแต่ปรับ ความสมดุลต่างๆยังปรับ ได้เพราะว่าผลประโยชน์มันเกิดกับชาวนาอย่างแท้จริง อันนี้คือทัศนะความเห็นของประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาไทย
แต่รัฐบาลได้ประกาศไปแล้ว
ครับ
15,000 ก็ต้องปฏิบัติตามนั้นเพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำพูด ในตอนปราศัย
ครับ
ต้องขอบคุณนายกสมาคมชาวนาไทย
คุณ ครับ
แต่ว่าความผูกพันของพรรคการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยคุณวิสา ที่ได้ไปพูดหาเสียงตามเวทีต่างๆเป็นนโยบายเนี่ยก็ต้องมารับ
ครับ
ปฏิบัติตามนโยบายนั้น ทำพูดแล้วทำพูดได้ง่ายนะนี่คือรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย
คิดแล้วพูดแล้วก็ทำ
ต้องทำถ้าไม่ทำก็ เที่ยวหน้า พิจารณากันใหม่นะครับ
แต่ว่าทั้งสองเรื่องนี่จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่โดนหมด โดนคนส่วนใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องจำนำข้าวที่ว่ากันนี่อีกเรื่องหนึ่งคือค่าแรง300 บาท เรื่องหนึ่งโดนผู้ใช้แรงงาน
ครับ
เรื่องหนึ่งโดยชาวนา เห็นไหมเกษตรกรกับกรรมกร
ครับ
มันโดนคนส่วนใหญ่หมดที่คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์
คือรัฐบาลชุดนี้เขาคิดถึงรากหญ้า
อ่า
มองต่ำคุณวิสา
ครับ
ไม่ใช่มองสูง หาเครื่องบินขับไล่นะ
มองผลประโยชน์ในธนาคาร
นายธนาคารมองสูงไปนายทุนผูกขาดนี่มองต่ำไง
มองผลประโยชน์ลงสีคนขายข้าว
ครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งใดคนรากหญ้าที่เรามองต่ำรัฐบาลมองต่ำจึงรวมตัวกันสนับสนุนพรรคการเมืองที่สนับสนุนและช่วยเหลือเขาไง นี่คือระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แล้วก็จะเป็นยังไงพวกนายทุนผูกขาดต่างๆก็โอ้โหทีนี้ออกฤทธิ์ออกเดชนะมันมีนายทุนธนาคารสองนายทุนค้าเป็ดขาไก่
ครับ
สามนายทุนน้ำเมา สามตัวนี่
สี่มีอีกนะ
สี่มีอะไร
นายทุนเมียสวยอะไร
อันนี้พวกได้คือพวก 3-4 คนนี่แหละก็หาทางให้ไอ้พวกคนธรรมดาไม่กล้าเปิดเผยความ